พี่โต อยากดูหมอลำซิ่งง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 ิ่ง นี่คือเรื่องเล่าสุดสยองที่สุดในชีวิตของแมน ซึ่งแมนนั้นได้ประสบพบเจอมาเมื่อไม่นานมานี้เอง กับบุรุษลึกลับ ที่ทำให้แมนนั้นได้เสียวสยองกับพฤติกรรมและการกระทำของเขา สิ่งนี้นั้นมันช่างติดตราตรึงใจในความทรงจำของแมน แม้ว่าแมนนั้นอยากจะลืมมันแค่ไหน แต่มัน ก็ยังตามมาหลอกหลอนแมน ให้ไม่มีทางลืมเรื่องนี้ไปจากหัวสมองของเขาไปตลอดกาลเลย ถ้าเรานั้นพูดถึงหมอลำ แน่นอนว่าก็มีหลากหลายประเภท ตั้งแต่หมอลำกล หมอลำเรื่อง แต่ที่สร้างความเฮฮารื่นเริง สนุกสนานกันเป็นอย่างมาก ก็น่าจะเป็นหมอลำซิ่ง ซึ่งต้องเน้นไปที่การร้องและเต้นเพื่อความบันเทิง แน่นอนว่าทางภาคอีสานนั้น เป็นที่นิยมเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นงานบุญ งานบวช งานรื่นเริง งานแต่ง งานเลี้ยงต่างๆ ซึ่งส่วนมากแล้วก็จัดงานกันในยามค่ำคืน แน่นอนว่าถ้ายิ่งวงดังๆมานั้น ก็มักจะมีผู้คนจากหลากหลายหมู่บ้านหลั่งไหลกันมาดู บางครั้งนั้นก็มีต่างอำเภอมาดูซะด้วย ทำให้งานแต่ละงานนั้น ต่างมีผู้คนพลุกพล่าน อุ่นหนาฝาคั่ง ทำให้บรรยากาศคลึกครื้นและไม่ดูน่ากลัว ในวันนั้น แมน ได้นัดกับเพื่อนๆต่างหมู่บ้านไปเที่ยวที่งานวัดแห่งหนึ่งในอำเภอ ซึ่งในงานนี้นั้น มีกิจกรรมหลายอย่างเพื่อสร้างความบันเทิงให้กับเหล่า people อย่างมากหลาย และหนึ่งในนั้น ก็มีการตั้งห้านหมอลำซิ่งด้วย ซึ่งเป็นวงดังที่ทางวัดได้จ้างมา ถือว่าเป็นวงดังแห่งยุคสมัยนี้เลย นั่นก็คือวง ลำยองหอยทองแดงนั่นเอง หลังจากที่แมนอาบน้ำแต่งตัวให้หล่อเสร็จแล้วนั้น เขาก็รีบออกตัวโดยรถมอเตอร์ไซค์คู่ใจในเวลา 3 ทุ่มตรงของวันนั้นเอง โดยระยะทางจากบ้านของแมนไปยังตัวอำเภอนั้นประมาณ 10 กิโล ใช้เวลาเดินทางไม่ค่อยนานมากนัก เพราะแมนนั้นใช้เส้นทางลัดที่เป็นทางลาดยางเล็กๆ ผ่านแค่2หมู่บ้านก็ถึงแล้ว การไปเส้นทางนี้นั้น ทำให้แมนไม่ต้องไปเสี่ยงกับรถใหญ่ และรถของคนจำนวนมากที่หลั่งไหลกันไปดูหมอลำซิ่งนั่นเอง ระหว่างที่แมนนั้นขับรถผ่าความมืด ผ่านหมู่บ้านแรกไป และกำลังจะไปถึงหมู่บ้านที่สองนั้น บรรยากาศในจุดนี้ ค่อนข้างน่ากลัวเป็นอย่างมาก ในขณะที่กำลังอยู่ตรงกลางทางนั้น แสงไฟ จากรถของแมน ก็สาดไปกระทบกับร่างของใครคนหนึ่ง ร่างนั้นเงาวาววับสะท้อนแสงไฟไปด้วยมัดกล้ามเนื้ออันทรงพลัง ชายคนนี้ใส่แค่กางเกงในตัวเดียว และก็มีผ้าสีแดงโพกหัวอยู่ ซึ่งลักษณะจากการแต่งตัวแบบนี้นั้น มันค่อนข้างแปลกมากสำหรับแมน มันแปลกจนพิลึกไปเลยทีเดียวล่ะ ในตอนนั้น ชายคนนี้กำลังยืนโบกรถของแมนอยู่ ในใจของแมนนั้นก็คิดชั่งใจอยู่ว่า เขาจะจอดรับชายคนนี้ดีหรือไม่ เพราะ กลางทางเปี่ยว มืดๆค่ำๆแบบนี้ มันค่อนข้างน่ากลัวมาก ยิ่งจากลักษณะของชายคนนี้ด้วยแล้ว มันยิ่งไม่น่ารับเข้าไปใหญ่ เพราะมันดูไม่น่าไว้วางใจเอาซะเลย แต่ด้วยความที่แมนนั้น เป็นคนที่มีความแมนสมชื่อ และยังเป็นคนที่มีคุณธรรมสูงส่ง ยังกับจอมประยุทธ์ในหนังจีน ทำให้แมนนั้นไม่รอช้าที่จะจอดรถรับบุรุษแปลกหน้าผู้นี้ ซึ่งแม้ว่าเขาจะมีลักษณะที่น่าสงสัยแค่ไหนก็ตามนั่นเอง แม้อยู่ในความมืด แมน ก็พอมองออกว่าชายคนนี้นั้น น่าจะเป็นชาวต่างชาติ ซึ่งพอมองดูดีๆแล้วก็น่าคล้ายๆพี่โตอยู่เหมือนกัน แมนจึงได้เอ่ยปากถามขึ้นไปก่อน โดยภาษาอังกฤษที่เขานั้นมีความรู้เท่าหางอึ่งเพราะไม่ตั้งใจเรียน จึงได้ถามออกไปว่า Where you go? บุรุษลึกลับ ก็ได้ตอบกลับมาในทันทีว่า
I want to go to temple.
แน่นอนว่าแมนนั้น รู้ได้ทันทีว่าชายคนนี้ จะไปที่งานวัดที่อำเภอแน่นอน หลังจากนั้น บุรุษแปลกหน้าก็ได้ขึ้นมานั่งค่อมซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ของแมน ก่อนที่แมนจะขับรถออกไป ในขณะที่ขับรถออกไปนั้น ในตอนที่รถได้ตกหลุม หรือแม้แต่ตอนที่แมนเบรกรถเพื่อเลี้ยวหรือเข้าโค้งนั้น เขาก็ต้องรู้สึกสยองในใจ เพราะดิวโดของบุรุษปริศนาคนนี้ ได้สัมผัสเข้าที่ก้นของเขาอยู่หลายครั้ง แน่นอนว่าแม้จะมีกางเกงเนื้อผ้าหนาขวางกั้นอยู่ แต่แมนนั้นก็รู้สึกได้เลยว่าดิวโดอันใหญ่นี้นั้นโดนก้นของเขาแน่นอน แมนขับรถไปเรื่อยๆจนถึงที่ตัวอำเภอ สายตาทุกคู่ต่างจับจ้องมาที่รถของแมนยามที่เขานั้นขับรถผ่านเข้าไปในตัวอำเภอ เพราะคนที่ซ้อนท้ายเขามานั้น มันช่างเป็นคนที่ดูพิลึกเอามากๆ ในขณะที่แมนได้ขับรถผ่านเด็กแว้นกลุ่มหนึ่ง เด็กกลุ่มนั้นก็ถึงกับร้องออกมาเสียงดังว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นไอโตแม่นบ่
แน่นอนชายที่ซ้อนท้ายมานั้นก็หันไปตอบทันทีเลยว่า
No, no, no. I am Ricardo.
หลังจากที่ขับรถเข้ามาในวัดแล้ว ชายแปลกคนนั้นก็กระโดดลงจากรถของแมนพร้อมกับพูดขึ้นอีกครั้งว่า
Thank you. See you again.
ก่อนที่ชายคนนั้นจะเดินหายไปท่ามกลางฝูง people ที่ตอนนี้ทุกสายตาต่างจับจ้องไปที่ชายคนนั้นด้วยความตกตะลึง แมนขับรถไปจอดที่ลานจอดรถ และได้ไปพบกับกลุ่มเพื่อนๆที่จุดนัดพบ เขาก็ได้เล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนๆฟัง เพื่อนๆนั้นต่างพากันขำเอายกใหญ่เลย ไม่นานต่อจากนั้น วงหมอลำซิ่งก็ขึ้นทำการแสดง ซึ่งก็คือวงลำยองหอยทองแดงนั่นเอง แน่นอนว่าเราวัยรุ่นชายหญิงต่างพร้อมใจกันวิ่งเข้าไปเหย่าหน้าฮ้านกันเลยอย่างไม่รอช้า ทุกคนต่างโชว์สเต็ปอันเร่าร้อนและเมามัน ซึ่งในระหว่างนั้นที่ทุกคนกำลังเคลิบเคลิ้มกับบทเพลงของลำยองหอยทองแดงอยู่ ก็ได้ปรากฏร่างของชายคนหนึ่งโผล่ขึ้นกลางฝูง people ด้วยบุคลิกอันแหวกแนว มัดกล้ามอันเปล่งประกายสะท้อนแสง ผ้าโพกหัวสีแดงที่ดูโดดเด่น กางเกงในลายธงชาติอเมริกันที่ดูเป็นเอกลักษณ์ พร้อมท่าเต้นเขย่าไข่สุดมันที่แปลกแหวกแนวของชายคนนี้ ก็ได้พุ่งออกมาท่ามกลางฝูงผู้คนเลย เด็กวัยรุ่นหน้าฮ้านหมอลำ ต่างพากันอุทานออกมาเป็นเสียงเดียวกันว่า ไอ้โต ในขณะที่ชายคนนี้นั้น กำลังโชว์สเต็ปการเขย่าไข่อยู่ ก็มีสายตาของวัยรุ่น3คน กำลังจ้องมองเขาด้วยความหมั่นไส้ พร้อมกับกัดฟันแล้วก็พูดออกมาว่า
ป๊าดหมอนี่มันคือมั่วแท้
ชายทั้ง3คนนั้นไม่รอช้า รีบปรีเข้าไปก็หวังจะทำร้ายชายก้ามตุง ที่กำลังเต้นโชว์สเต็ปอยู่หน้าฮ้าน ทั้ง3คนออกหมัดมวยเต็มพิกัดใส่ชายปริศนาคนนี้แต่แน่นอน มันย่อมไม่โดนเขาเลยแม้แต่หมัดเดียว ชายกล้ามตุงโชว์สเต็ปการเต้นหลบหลีกการโจมตีทั้งหมดได้อย่างพลิ้วไหวเหนือสายลม หัวหน้าแก๊งนักเลงถึงกับควักมีดออกมาก็หวังว่าจะเสียบให้คาด้ามมีดเลย แต่ แทงยังไงก็แทงไม่โดนชายคนนี้ ซ้ำร้ายกลับแทงถูกพวกตัวเองเป็นแผลเหวอะหวะไปเลย ในตอนนี้คนที่มามุงดูนั้นเริ่มแตกตื่นกันแล้ว ชายก้ามตุงปริศนาคนนี้ จึงได้เต้นพลิ้วไหวหลบหนีไปทางหลังวัด ซึ่งในบริเวณนั้นก็คือเมรุเผาศพ และแล้วชายก้ามตุงคนนี้นั้น ก็ได้หายไปในบริเวณนั้นนั่นเอง ซึ่งแมนก็ยังไม่รู้เลยว่า ชายที่เขาได้พบเจอ และได้พามาดูหมอลำที่วัดแห่งนี้นั้น มันคืออะไรกันแน่ แต่ที่เขา รู้สึกสยดสยองก็คือ บุรุษปริศนาก้ามตุงคนนี้ ได้พูดกับเขาว่า
See you again.
นั่นเอง ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลข่าวสารจากช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ